นี่ออกออกดอก เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสินี่ ดอกสีสวยทั้งนั้นเลย อันนี้มาถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ใบ โหระพานะคะ ผักชีก็เก็บไปกินจนหมดแล้ว มันเป็นดาวเรืองแคระนะคะเพื่อนๆ ดูสิ เวลามันออกดอกแล้วมันต้นมันจะเริ่มพุ่งอ่ะ ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบต้นน้อยๆนี่ แยกมา ตอนแรกซื้อมาสองต้นเองนะ แล้วที่เก็บดอกมัน ที่มัน แห้งอ่ะ แล้วเก็บไว้ แล้วก็เอามาโรยเนี่ย เห็นไหม ขึ้น สวยจ้ะ ออกดอกสีสวยงาม ดาวเรือง ดูสิ ดูแล้วก็สดชื่น ชื่นใจ ชื่นใจ นี่เดี๋ยวก็จะเก็บดอกไว้ปีหน้าอีกค่ะเพื่อนๆ นี่ มุมเล็กๆ มุมสวนเล็กๆ มุมสวนดาวเรือง ก็ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ นะคะ นี่ นะคะ มีอยู่แค่นี้แหละ สวนน้อยๆ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน